ครับสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ของทั้งช่องตลาดนัดวัวออนไลน์แล้วก็ช่องวัวควายสเตชันทุกผู้ทุกคนครับผมพี่น้องครับกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องมื้อนี้ผมเบ้ารุดครับพาพี่พาน้องมาสำรวจแล้วก็อัปเดตราคางัวกันอยู่ที่ตลาดนัดบ้านสมสนุกเด้อพี่น้องครับสำหรับพิกัดตลาดนี้ครับบ้านสมสนุกครับตำบลหนองสิมอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามตลาดเพิ่นเปิดทำการทุกวันพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์เด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสนะครับเอาที่เก้านะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ อ่าบรรยากาศในตลาดมื้อนี้ก็ถือว่าคึกคักคึกคืนคือเก่าแหละพี่น้องครับผมงัวงามกับเขาหลายเนาะครับเนาะแต่ว่ามาเบ้ารุดอาจจะมาอ่าช่วงท้ายๆเนี่ยจังน้อยครับมาเก็บเอารายละเอียดงัวงามงัวขวัญให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผมพี่น้องอ่ะนี่ครับผู้ใดอยากได้ก็เขามาเลือกซื้อเลือกหาได้ล่ะพี่พี่น้องครับผมตลาดเพิ่นมีให้นะครับอ่าอาทิตย์ละสองรอบครับผมพี่น้องครับอยากจะได้งัวงามครับงัวเนื้องัวขุนมีหมดเด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะบ่เป็นการเสียเวลาครับขอมาแล้วจังไดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันในเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไป เบิ่งงัวตัวแรกชุดแรกน้ำกันนะครับ นี่ครับเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ตลาดอ่าชนกันสองตลาดเด้อพี่น้องครับเป็นไปได้ผมเบ้าหลุดก็จะพาเบิ่งนะครับยาวๆกันไปเลยครับมื้อนี้มีของน้องกรุงหน้าเชือกนำเด้อพี่น้องเด้อครับช่วงนี้อ่า อ่านาคอกนาฟาร์มครับผมก็ยังพอมีอยู่คือกันเด้อพี่น้องครับผู้ใดอยากจะเบิ่งรอเบิ่งรอชมงัวหนาคอกนาฟาร์มครับเบ้าหลุดก็จะมีให้คือกันนะครับเนาะครับแล้วก็เบอร์ติดต่อครับผมเบ้าหลุดครับอ่าศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง ศูนย์ หก สอง เก้า สามนะครับเนาะอ่าเพื่อผู้ใดอยากจะถ่ายหนาคอกหนาฟาร์มนะครับเขาเจ้ากับพากันพอได้ขายอยู่ดอกพี่น้องครับผมเอานี่ครับติดต่อกันพูดคุยกันเขามาได้ไกลๆนะครับเนาะครับอ่ะไปเบิ่งงัวตัวแรกกันครับ
ในบ้านเลยน่ะ เมื่อมี
เอาครับผมพี่น้องครับก็เดี๋ยวพาพี่พี่น้องครับมาเบิ่งบรรยากาศของสนามสมสนุกเด้อพี่น้องเด้อครับอ่ามีจักโตก่อนหอยอึ้ง
สี่ตัวเนี่ยครับ
สี่โตตัวไหนแน่นี่บ่ตัวหนึงโอ้ตัวตัวนี้ก็แม่นเนาะ ครับเอาเริ่มจากตัวนี้ก่อนแล้วกันพี่น้องครับผมอันนี้เป็นสายผูสายเนื้อสายขุนครับ อายุประมาณจักเดือนครับหอยอึ้งตัวนี้
ตัวนี้ได้ปีแล้วเนี่ยครับ
ปีกว่าแล้วเนาะครับปีกว่าๆพี่น้องครับสายผูครับอันนี้ส่วนสูงกับประมาณร้อยยี่สิบอยู่ดอกครับตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้หนึ่งหมื่นสามพันครับ
หมื่นสามพันบาทเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับอ่ะหมื่นสามพันบาทครับตัวนี้นะครับเนาะครับเป็นสายผูครับสายเนื้อสายขุนปีกว่าแล้วพอดีขุนเลยพี่น้องครับผมอ่ะรุ่นนี้กำลังพอดีเลยครับนี่แหละอ่ะบัดนี้แดงๆนี่มิแต่เด็ดๆเลยบัดนี้จังไดครับชุดนี้
แม่ลูกนี่เปิดไว้สี่สิบเก้าครับ
สี่สิบเก้าลูกผูเหรอ อ่านี่ครับแม่ลูกลูกตัวผูครับไหลลูกมาทางนี้เห็นแล้วหอยอึ้งเออมาทางนี้ดูลูก เอาพี่ อ่ะ นี่ครับลูกแดงยังครึ่งเลยพี่น้องครับผมอ่ะโตยางดีเลยเด้อครับเด้อครับนี่นั่นนะอันนี้เป็นลูกพ่อไหนครับ
ตัวนี้เป็นลูกซีไว้ครับ
ลูกสายซีไว้เนาะ
เออเออว่าแม่น เค เอฟ เค เอฟ ครับ
โอ้แต่คุณ เค เอฟ
ครับแม่น
ครับเอาพี่น้องครับผมว่า เค เอฟ หกแปดกับสามหนึ่งแล้วนี่ครับอ่าจักเดือนแล้วครับตัวลูกเพิ่น
เจ็ดเดือนแล้วครับ
ลูกเจ็ดเดือนป้าหนาอยู่ย่วยย่นมาคักนี่พี่น้องแม่ทับไปครับท้องว่าง
แม่พ่ท่านทับครับแม่
แม่ท้องว่างอยู่ ครับเป็นลูกที่ไหนเพิ่น
ลูกแรกครับผม
เป็นงัวลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อครับอันนี้ครับเอานี่ครับลูกเป็นลูกเป็นสาย เค เอฟ ครับร้อยสามสิบบวกเดียวละตัวลูกเพิ่นครับส่วนสูงนะครับเนาะครับหนาแดงใหญ่ครับ ยางไปทางพุ่นดูลูกไป อ่าไปทางมีแดดจักบาทดู เอา นี่ครับ
โอ้ดังหนาดิ
นี่ครับ โตนโตดีดีพี่น้องครับผมนี่ ครับ แดงครึ่งเลยพี่น้องครับผมอันนี้แม่ส้นสูงไงวันร้อยสี่สิบห้าได้เนาะ
แม่ก็ประมาณนี้แหละครับ
ครับ อ่ะคู่นี้ว่าเท่าไหร่ก่อน
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าพันบาท
สี่หมื่นเก้าเด้อพี่น้องเด้อสี่หมื่นเก้าพันบาทบ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
บ่บ่มีตำหนิ
ครับนี่ครับเบิ้งโตแม่เพิ่นครับแดงหนาใหญ่ครับเน้นเบิ้งลูกพี่น้องครับลูกนี่แดงครับเข้มครับดีแยกบ่หอยอึ้ง ราคาแยกในใจมีบ่
บ่ทันมีครับ
บ่ทันมีเนาะเอายกคูเนาะ
ให้ยี่สิบสามอยู่แยกกันนะ
โอ้แต่เฉพาะลูกอะ
ครับลูกมันเพิ่นให้
เออว่าท่านเอา
บ่ทันเอาครับ
ครับยี่สิบสามมานะลูกพี่น้องครับผมแต่ว่าเพิ่นว่าท่านเอา
ก็ยืนอยู่นี่ล่ะผู้เสียวก็ได้
เอา ครับ อ่ะบัดนี้แม่นั่นนี่ครับบัดนี้แม่นั่นจังไหน
เป็นสายเนื้อครับ
ใส่เนื้อ ครับ อ่ะท้องว่างเนาะ
ช่องว่างครับ
ครับอันนี้อันเนื้อพนะพี่น้องครับผมอันเลี้ยงเลยบ่
บ่ได้ครับ
บ่ได้เนาะครับบอกอย่างเดียวเลยคืออ่าอันเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ
ดีขาทก
อ๋อครับผมอ่ะอันนี้เพิ่นบอกให้ครับขาถกพนะพี่น้องครับผมใส่กับมันร้อยสี่สิบห้าคือกันนะครับเด้อตัวนี้ครับอ่ะใหญ่ยาวโค้งสร้างใหญ่ครับว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้หมื่นเก้า
หมื่นเก้าพันบาทครับอันเนื้อนะครับเด้อเทียบราคาเนื้อราคาเขียงนะครับตัวนี้ครับหมื่นเก้าพันบาทครับเอานี่แหละครับ อ่ะมีแค่นี้เนาะมื้อนี้เนาะ ครับเหลือซี่โตครับผมพี่น้องครับซี่โตโค้มหนึ่งแล้วก็อ่า ผูตัวหนึ่งครับผมพี่น้องแล้วก็อ่าแม่แยกนะครับอ่านสายเนื้อตัวหนึ่งนะครับเด้อครับ รอยดีพี่น้องครับตัวนี้รอรอดิเนื้อหนังเพิ่นไหมอย่าไปหาแม่จังน้อยดูลูกย้ำหน้าเขาไปดู ไปยืนคู่กันดูเออ นี่ครับอ่ะว่าไปยังหอยอึ้งพอละครับ นี่ครับงามๆครับผมพี่น้องครับเป็นอีกคู่หนึ่งครับงัวงามในสนามมือนี้สี่สี่หมื่นเก้า
ครับผม
ครับผม ฝากเบอร์นะครับ
ครับศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดเจ็ดศูนย์
เก้าศูนย์ห้าเจ็ด
เก้าศูนย์ห้าเจ็ดครับหอยอึ้งบ้านบมเนื้อพี่น้องครับ
ครับ
ตัวนั้นขายกันแล้วหมดนะ
ตัวนั้นซื้อกลับบ้านครับ
โอ้ซื้อกลับบ้าน
เออตัวนั้น
เอาเอากลับไปบ้าน
ครับ
ไปต่อบอ
บอกว่าคนเอาไปคุ้มฝูงพะนะ
โอ้จะไปคุ้มฝูง
เออเพิ่นฝากกลับ
ครับซื้อกันรายไปเลยละครับนี่ตัวนี้
ซื้อหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
หมื่นเจ็ดพันโอ้นี่ก็ล้อกันนี่พี่น้องครับผมนี่ตัวนี้ดีครับหมื่นเจ็ดครับเบิ่งว่าตัวหมื่นเจ็ดครับเพิ่นเอาไปคุ้มฝูงพะนะครับที่ลูกพ่อดีเติบอยู่แหละพี่น้องครับเบื้องต้นโตนะนี่ครับเนื้อหนังแดงครึ่งเลยนี่ฟังราคาขายแล้วก็ราคาซื้อน้ำกันพี่น้อง ครับ
ตัวนี้ก็ เค เอฟ คือกันครับ
โอ้แต่คุณเคคุยกัน ครับนี่ครับหมื่นเจ็ดพันนะพี่น้องครับเจ็ดพันเนาะบ่เจ็ดร้อยเนาะ
หมื่นเจ็ดพัน
ครับผมเอามันมันครับมันมัน
ครับผม
ครับผมครับครับ ครับอ่ะทางไหนอ่ะพอมีอยู่เด้อพี่น้องครับผมทางพี่เพิ่งกำลังต่อกันอยู่ครับมื้อนี้เบ้ารุดเสียงบ่ดีปานใดเนาะพี่น้องครับอาการบ่ดีเด้อพี่น้องครับเป็นหวัด ครับผมแม่มันบ่ครับเอาเบิ้ง เบิ้งแม่นี่ข้าวหนึ่งนะครับเด้อครับซื้อไปพอนี่ ได้
เลย
เท่าใดนี่
สิบหก
สิบหก ครับแม่สาวบ่ เป็นแม่สาวพะนะพี่น้องครับ หมื่นหกพันบาท ครับหมื่นหกพันนะพี่น้องครับแม่สาวใส่ประมาณร้อยสี่สิบครับไซส์กระทบด้วยแม่นี่ครับ เออเอาครับต่อรองเลยนะพอเนาะ ครับอายุประมาณจะ หลายปานไหน
สิบสี่
สิบสี่
เดือน
เออสิบสี่เดือนถือว่าสิบสี่ปีคือพ่อแม่ของตีดิ <laughs>
พร้อมเช็คแล้ว
เอาความผสมนะครับมีตัวเดียวเนาะ
แมน
ครับผมฝากเบอร์นะครับ
มาได้หนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งหันมาทางนี้ได้ไหมล่ะเฮ้ย
ห่วยศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ด
หกสี่แปดสี่
หกสี่แปดสี่
สั่งด่วนได้ด่วน
ครับพอสุดสุขพาราด้วยพี่น้องครับผม
ร้อยโล ร้อยโลส่งฟรี
เออ ครับผมมันมันนี่พอมันมันครับครับไปเบิ้งแม่ทองพนะแม่ทองอยู่ไสก่อนครับทางไหนก่อนมัน
สวยๆบดนี่แหละครับ
อ่านี่ครับแม่ทองมันนี่พี่น้องครับ ทองทองจักเดือนแล้วครับ ทองหกเดือนทองพอไดไซได ทองกับช็อกโกแลตหกเดือนพอนะพี่น้องอันนี้เป็นทองที่ไหนเพิ่นครับ สาวทองแรกเด้อพี่น้องตรวจทองแล้วเนาะ ตรวจไป ตรวจแล้วเนาะมันยังเห็นข้องเหงือกๆอยู่ <laughs> เออนี่ครับอ่าตรวจท้องแล้วล่ะพนะพี่น้องครับผมอ่าเพิ่นประกันทองให้เด้อพี่น้องเด้อนมเริ่มอ่าลงเต้าแล้วพี่น้องครับผมอันนี้อ่ะหกเดือนช็อกโกแลตครับแดงโบดเข้มใส่มันร้อยสี่สิบเป็นสาวทองแรก พี่น้องครับ นี่ครับเบื้องต้นโตเพิ่นเอา ครับอันนี้เปิดไว้ไรไปเลยครับ
ยันหาบางง่วนไปขายเขา
อ่ะเดี๋ยวเด้อครับเด้อ พอที่เปิดไว้ไรไปเลย
ที่แปดห้าร้อย
สิบแปดห้าร้อยพี่น้องครับแดงโบดเข้มโบดเลิกเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ ครับหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทเอาผมพาเบื้องไทยเบื้องหลังเนี่ยจังหน่อย ครับนี่
ตัวแดงอ่ะ
นี่อ่ะ นี่แหละหมื่นแปดห้าร้อยพี่น้องครับตัวนี้ครับเป็นแม่สาวทองแรกเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เอามีตัวเดียวบ่พอมานี่
แม่ลูกมันนั่นแหละ
ใส่แม่ลูกเด้ อ่ะมีแม่ลูกอีกพันนะพี่น้องครับ นี่แม่ลูก ลูกตัวแม่ ครับ หมื่นเจ็ดพันหาพี่น้องครับ เอานี่นะครับเด้อสายงัวไทยครับผมพี่น้องผู้ใดหานะครับเนาะ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท ครับ นี่นะครับเด้อ คู่นี้หมื่นเจ็ดห้าร้อยพี่น้องครับผมนี่ แม่ท้องว่างเนาะ แม่ทองว่างอยู่พอนะพี่น้องครับผมหมื่นเจ็ดห้าร้อยบาทนะครับเนาะครับ เอ่อ เหมือนไปครับ เหลือแค่นี้เนาะครับเอาฝากเบอร์นะ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าห้าห้า
เก้าห้าห้า
สามหกเจ็ดสาม
สามหกเจ็ดสามครับติดต่อพอทิปเด้อพี่น้องลูกนี่ประมาณจักเดือนพอ ฮะ
เอากำไรพันหนึ่งวะ
อันนี้ลูกประมาณจักเดือน
เออห้าหกเย็นนี่แหละ
ห้าหกเดือน แม่ท้องว่างเนาะนี่เนาะ นี่ครับเอานี่เด้อพี่น้องครับผมตัวหนาดีนี่ก็ตัวลูกเพิ่นก็ได้ครับตัวดีอยู่ นะครับ
มาลุดเลย
ครับผม
พ่ออย่าตัวนึง
ครับผมเดี๋ยวไปอีวอ <laughs> เนาะพี่น้องครับผมกะนี่ครับเอิ้นเอาเด้อมือนี้ครับผมมือนี้เบ้ารุดมีเสียงไปไหนพี่น้องครับผมกะ เป็นหวัดเนาะครับเนาะเอา ครับตัวตัวนี้ของผู้ใดนะครับพ่อ อันนี้ของผู้ใดของนี้ อันนี้ของพ่อบ่
ครับซื้อน้ำไผ่จอย
บ่อันนี้วาดวาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ผมซื้อน้ำเพิ่น หมื่นหกพันห้า
บ่วันนี้เขาสิไปต่อบ่
กลับไปขายตัว
บ่ว่าเท่าไหร่นะครับบัดนี้มองว่า
ก็สิเอาสิบเจ็ดห้าร้อยท่านตัว
สิบเจ็ดห้าร้อยเนาะครับ
ไม่ได้เลี้ยงไหม
อันนี้สายออกเท้าบนเด้อพี่น้องเด้อครับผมสิบเจ็ดห้าร้อยทองว่างเนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
ครับใส่ร้อยมันร้อยสี่สิบห้าครับผมมีตัวเดียวบ่
ครับครับซื้อน้ำเพิ่นตัวเดียวนี่แหละ
โอ้เอาฝากเบอร์ให้นะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์
หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งครับห้อย
สันสันจันเทา
ห้อยสันครับผมอ่ะนี่พี่น้องครับผมสายเท้าบนเด้อพี่น้องเด้อครับนี่โค้งสร้างใหญ่ๆครับแม่เฟรมใหญ่สายกระทบครับผมพี่น้องครับอ่ะ นี่ครับ เอาครับ บัดนี้มาหาพอแหล่กันพี่น้องครับผมเอาหวัดดีครับหวัดดีครับ
ครับสวัสดีตอนเช้า
โอ้สัมพ่อไปขวักยุไก่บ่ได้ของใหญ่ของงาม
เออมันของแท้อยู่พี่
เออ ครับเออเพิ่นมีของใหญ่ของงามมาให้เบิ่งเด้อเนี่ยต้องพ่อเพิ่นไปขวักเอาอยู่ไก่ป้าโถครับ
ตัวตัวลงวันจันทร์นั่น
ครับ
ตัวเคภูมินี่ลูก
ตรงชัยภูมิ
อ่าเปิดสามห้าได้ขายสามเหรียญ
โอ้ครับผมถ้าอยู่สนามวันจันทร์น่ะเนาะ
เออนั่น
ครับ
อันนี้ครอบเดียวกัน
เออ ครับ
แต่ไม่ตัวนี้เขาว่ามันไม่ขึ้นอย่างเจ้า
ตัวนี้แหงใหญ่แหงงาม
ยังไงยังงามบัดเนี่ย้
โอ นี่ครับพี่น้องครับเอาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
เนี่ย เนี่ยคนน้ำใต้
ครับ เออนี่ครับเอารายละเอียดจังไดล่ะพอตัวนี้
เปิดไว้สามสามตัวเนี่ย
สามสิบสาม
เพราะว่าตัวนั้นมันเซิงแล้วตัวนี้มันเซิง
เออเอาราคาให้ก่อนเลย
คอกที่เซิง
ครับสามสิบสามเด้อพี่น้องเด้อ
พร้อมจะผสมพันธุ์
ครับ อ่ะนี่ครับสามหมื่นสามพันบาทครับตัวนี้
ก้นหนอกตั้งโจโก้บามันเรียบร้อยเลยตัวนี้
อ่าทองว่างเนาะ
ข้องว่างครับ
ครับอ่า
งัวบอลเล่นจักเที่ยวบอลเซิง
อันนี้เป็นแม่สาวบ่
แม่สาวล้วนๆเลย
ครับ
งัวพันไงงัวคอกนี่
ครับหัวโล้นเด้อพี่น้องเด้อเป็นไซได้ไซได้รู้บ่พอ
ก็ลูกบักซีไว้กันนี่ก็ได้
สายซีไว้นั่นบ่
ครับ
ครับเอานี่คือเบิ่งขอเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับเบิ่งตนเบิ่งโตเด้อพี่น้องเด้อครับผม เอาครับเบิ่งเรียมโตครับเบิ่งมุมนี่พี่น้องเอา นี่ครับท้ายหลังครับแข้งขา
นม
สูง
มีจริงยังดูขางดีเบิด
ครับสูงก็สิประมาณเท่าไหร่พอ
มันนี่ สูสีกันแหละกับพี่ที่ขายไป
ประมาณมันสิเบียดเบียดร้อยห้าสิบกว่าสิพี่น้องครับผมตัวนี้
เออ
ครับ สามหมื่นสามพันบาท
มองครับมองเอาเลยหมื่นสามหมื่นสาม
เออ ครับอันนี้คือหม่องเอาเลยนะพี่น้องครับสามหมื่นสามครับตัวนี้ครับบ่มีตำหนิอย่างเนาะ
บ่มีตำหนิยังทกถอนยังหมดลูกออกเอามาคืน
ครับ เออนี่
ดูคางก็ดีเบิด
ครับผม อ่าไว้ไว้หนางัวมาทางหนึ่งหน่อยครับเออพอพอครับผม
เออ
อ่ะนี่ ครับเอาผู้ใดหาเนาะพี่น้องเนาะครับอยากได้กะมาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
เอองัวคอกร้อยเลี้ยง ตามงัวบดขึ้นหลาย
ครับ ต้นโตดีแล้วพี่น้องครับผมวันนี้ครับนี่หนอกตั้งเทเลอร์เลย
เนี่ย พ่อขายเขาจะเป็นสาวซ้ำน้อยขายเขาไปแสนสองเนี่ย
ครับ บ่ แต่เป็นสาวซ้ำน้อย
ครับขายแสนสอง
แสนสองมือนี่เอามาขึ้นสามหมื่นสาม
ครับซื้อมาคืนมา
เฮ้ยมันเมียนบ่ละ
เออซื้อเพิ่นมาสามสิบเอ็ด
เออ เออ
สามสาม
นี่ครับเอาผู้ใดอยากได้นะครับเด้อครับเฝ้าโทรกันเลยนะครับเนาะเอา
เออ
มีตัวเดียวบ่พอ
เดี๋ยวตัวเดียวมูนี่ก็นั่นแหละเดียวไปส่งแล้ว
อ๋อครับผม
เอางอมาสามคม
อืมเอาฝากเบอร์นะครับ
อีดำนี่ก็ลงได้เออ
เอาเอาที่ดำนี่กับแม่นบ่
อีดำนี่ก็แม่น
อันนี้สายใดสายกัดสายบีบ
กัด
กัดบ่เนี่ย
ครับ
ครับนี่ครับสายกัดพนะอายุหลายปานไหน
เออ อายุเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนครับ
อืม
อันนี้ก็งามนี่พี่น้องดำจนเหลี่ยมนี่นี่ครับ
เออ
ส่วนสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าอยู่ดอกพี่น้องครับผมเป็น
หมื่นหกพันห้าตัวนี้แบบเบาๆเออ
หมื่นหกพันห้า ครับเอารักหนึ่งไต่สอง
แองกัดครับ
ครับ
สมบัติผู้มัก แองกัดเออ
<laughs> ครับ อ่าผู้ใดหาพี่น้องครับผมอ่าอันนี้เป็นแองกัดเด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่าแองกัดแบงกัดนะครับเอา
หมื่นหกพันห้า เออ เออ
นี่ครับเบื้องหน้าตาเพิ่นนะครับเนาะ
เออ
หมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับ
เออขายแบบเบาๆเอาเขา
นอกนั้นเอาไปส่งแล้วเหมือนแล้ว
เออเอาไปส่งแล้วนั่นนั่นกำลังไล่น้องสาวกำลังไล่ไป
ครับ อ๋อครับผมเอาอีพอฝากเบอร์นะ
เบอร์กับศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สอง
แปดเก้าสามเก้า
แปดเก้าสามเก้าครับอ่ะ
ครับพอเหลือเก้าละ
ติดต่อพอแหล่ได้อพี่น้องเด้อ
เออ
ครับรอบที่ก้อนกับมัน
หวานอยู่
เออครับผมกลับกลับเอา
อ่าโอเคสวัสดีครับ
กลับมันมันนะพี่พอมันมันครับครับผม
เดี๋ยว
นี่ครับรอบที่แล้วว่าตรงชัยภูมิ
เออตัวเกภูมิที่เขาไทยวันจันทร์
ครับผมครับครับเอามันมันครับผม
โอเค
ครับครับนี่พี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้นะครับนอกสายกัดแล้วก็แม่สาวงามๆเนอะพี่น้องเด้อครับโค้งสั่งใหญ่ๆเฟรมดีๆมือนี่มีมาฝากครับผมพี่น้องอ่ะมาเบิ่งกันเอาเนาะครับเนาะ
พอเหลือแล้ว พอเหลือแล้วจับเจ้าของเที่ย
นี่ <laughs> ครับอันนี้
มาให้ลูกชายเนี่ย
ถือว่าเป็นอ่างัวงามนะพี่น้องครับผมกับเฟรมดีครับผู้ใดหาอยู่เนาะครับเนาะอยากได้ก็ลองมาคุยกันเบิ่งนะครับราคาพูดคุยต่อรองได้เนาะพอเนาะ ครับผมครับครับอ่ะ
พ่อเหลือคุยไง
ครับผมอ่ะนี่แหละ ครับ <laughs> ครับเดี๋ยวพามาเบิ่งทางด้านนี้พี่น้องครับผม โอ้ยว่าเป็นหยังครับว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง ครับ ว่าเป็นหยังโอ้ครับผมครับครับครับขอบพระคุณหลายๆ <laughs> ครับเอานี่เด้อพี่น้องครับมาเบิ่งด้านนี้ครับผมพี่น้องครับอ่า ทางนั้นนี่เดี๋ยวมาเบิ้งงัวงามเห็นอีกชุดนี้หลายๆด้วยพี่น้องครับผม เอาของผู้ใดเนี่ยนี่สวัสดีครับสวัสดีครับครับ มาเบิ้งด้านนี้กันพี่น้องครับ อันนี้แม่ลูกแรก
ครับผม
ครับ อ่าแม่ลูกแรกลูกตัวแม่
ครับผมลูก
ครับ อันนี้ลูกลูกลูกพ่อใด
ลูกไอ้ ซุปเปอร์แซมเออ
ลูกซุปเปอร์แชมป์นะพี่น้องเนอะครับ
สองเดือนกว่าครับ
สองเดือนกว่าๆ
เข้าสามนี่แหละ
ครับอ่าแม่ลูกแรกแม่โค้งสั่งลำโตยาวใหญ่พี่น้องครับส้นสูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่น
ร้อยสี่หาบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบเด้อพี่น้องครับอันนี้เอา ครับแดงเข้มๆกิบหูดำเด้อพี่น้องครับเครื่องดำ อ่ะนี่ครับ ถอยดูลูกถอยขึ้นมาหาแม่ทางคุณดู ไป โอ้หูเชียงหวะลูกไหมเนาะ นี่ครับหูเด้อลูกเพิ่นพี่น้อง เออ <laughs> เออนี่เอาว่าราคาไว้หลายไปไหนครับ
ตัวนี้มองเอาเลยสองเก้าห้าร้อยครับผม
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทพี่น้อง ครับสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับเด้อครูนี่
ส่งฟรีให้ร้อยโล
ส่งฟรีร้อยกิโลเมตรแรกครับนี่อ่ะ ผู้ใดหาครับผมลูกสองเดือนแม่สดลูกสวยเด้อพี่น้องครับ อ่ะนี่ครับแม่สดลูกสวยเด้อพี่น้องเด้อครับงามๆเลยครูนี่อ่ะผู้ใดหาอยู่นะครับเนาะอยากได้กะลองมาคุยกันเบิ่งลองมาคุยกันเอาเด้อพี่น้องครับนี่ มีคมเดียวบ่
อันนี้ครบนึงครับ
คมใด เดี๋ยวเด้อครับ เอ่อชุดนี้ครับอันนี้กับแม่ลูกคือกัน นี่ครับ แม่ลูกลูกตัวแม่
ตัวแม่ครับผม
ครับอันนี้ลูกหนาแขนอันตันเลยพี่น้องครับ อ่าจักเดือนแล้วครับลูกเพิ่น
ลูกประมาณสี่ถึงห้าเดือนแล้วครับ
สี่ถึงห้าเดือนเป็นลูกพ่อใดไซใด
เก็บเก็บสอง
อันนี้สีประดูเจ็ดสองเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับอ่าสีประดูเจ็ดสองครับสี่ถึงห้าเดือน ครับมันสี่ร้อยยี่สิบห้าร้อยสามสิบตัวลูกก็ได้แม่ทองว่างบ่ขึ้นทับไป แม่ทองว่างครับ เอาเป็นจังไดก็ได้เด้เฮ้อเพ้อเอียงวะครับ นี่ครับคู่นี้ครับเป็นลูกที่ไหนเพิ่นครับ
ว่าลูกสองครับ
เป็นงัวลูกที่สองแม่ก็อ้างไงเด้พี่น้องครับนี่ ครับหนาไง แดงยังครึ่งเลยพี่น้องครับเอา นี่ครับ อ่า นี่ครับเอาเบิ้งตัวแม่เพิ่นนำบ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
นี่ครับผม
ครับ
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยด้วยครับตัวนี้
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยพี่น้องครับคู่นี้ครับสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับหนาหนาใหญ่ๆตันๆครับลูกตันดีครับพี่น้องครับเบิ้งไทยลูกเพิ่นนะครับเบิ้งไทยเบิ้งแนวหลังอ่ะ นี่ครับ ต้นโต ครับนี่ แม่เอาครับ อ่ะมีสองโคมเนาะ
สองคมครับผม
ครับผมเอาฝากเบอร์นะครับ
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
สี่สามสี่
สี่สามสี่
ห้าหนึ่งเก้าสองครับผม
ห้าหนึ่งเก้าสอง
หอยพัดชื่อเอาครับผม
ครับผมอ่ะมันหมันนะครับเด้อ
ครับขอบคุณครับผม
ครับผมครับครับชุดนี้ของผู้ใดกันครับ
ของพอมี่ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเด้อเราอยู่ใส่ อ่า เบ้า นี่ครับ มันมีอีกชุดหนึ่งเด้อพี่น้องครับผมชุดนี้กับตัวดีอยู่ที่แต่ว่า บ่เห็นเจ้าของเพิ่นเนาะครับเนาะครับงัวงามนะครับเนาะ ครับ อ่ะนี่ครับเดี๋ยวเอิ้นผู้เบาขึ้นมากันพี่น้องครับผม ครับ เอ่อเดี๋ยวจะพาเบิ้งชุดนี้ครับมีอีกตัวครับของเขามือนี่ อ่ะ
ก็หน่อยตัวหนึ่งไปไหนแล้วครับ
เออง้อหน่อยเสียป่ะเนี่ยเอา <laughs> เอาเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับ
มีอยู่สามตัวนี่แหละครับ
สามตัว อ่ะนี่ครับ อ่า อันนี้แม่ลูกบ่
เป็นแม่ลูกครับผม
เออมาพี่ครับมามาลูกโอ้
ลูก
โอ้เงินกระเฮีย อ่าแม่ลูก แม่ลูก รายละเอียดจังไหนครับ
ครับเป็น หาไปทางคุณไป ใช่พอเห็นกล่อง แม่แม่ลูกตัวเมียครับ
อ่าแม่ลูกลูกตัวแม่ครับอันนี้แม่ลูกลูกแม่พี่น้องครับผมเป็น
ลูกอายุได้สี่เดือนกว่าครับ
ลูกสี่เดือนกว่าเป็นลูกพอใดใส่ใดครับ
เป็นตัวนี้เป็นลูกฮุตตันครับผม
เป็นลูกฮอตตันเก้าเก้าเก้าเด้อพี่น้องครับ
แม่นี่ผสมสติงเล่ได้สิบห้ามือครับผม
แม่ผสมกับสติงเร่ไปแล้วสิบห้ามือ
สองศูนย์หนึ่งได้สิบห้ามือครับ
เอกสารใบหลอดมีให้ครบบ่ครับ
ครบครับผม
อ่านี่ครับลูกฮุตตันพี่น้องครับร้อยยี่สิบบวกบวกเลยนี่ครับแม่ผสมสติงเรครับ
แม่ก็สิประมาณร้อยสี่สิบห้านะร้อยสี่สิบห้า
อ่าแม่ส้นสูงร้อยเป็นงัวลูกที่ใดก่อน
เป็นงัวลูกที่สองครับผม
ลูกที่สองครับโค้งสร้างแม่ใหญ่ยาวครับหัวหล่นเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เอานี่ครับ
ใหญ่
อ่ะนี่
หูจับใบไง
ครับเบิ้งโค้งสร้างครับ อืมเอาครับ เฟรมดีครับต้นโตหนาใหญ่ครับ เอ่อราคานี่คูนี่ว่าไว้หลายปานใด
ตัวนี้เปิดไว้สี่สิบครับผม
สี่หมื่นบาทเนาะครับผมนี่ครับสี่หมื่นนะพี่น้องเด้อครับผมสอง
แยกก็ได้พี่
สองเอาไปรุ่นสามครับพี่น้องครับลูกฮุตตันเก้าเก้าเก้าทับหนึ่งครับแม่ผสมสติงเร เอส เอส สองศูนย์หนึ่งครับอันนี้เป็นงัวลูกที่สอง
ลูกที่สองครับผม
ครับขันติดก็คือลูกที่สามในท้องครับสองเอาไปรุ่นสามเนาะ
ครับ ครับ
ครับสี่หมื่นบาทครับมีราคาแยกในใจอยู่
แยกกะลูกสิบสี่แม่ยี่สิบหกครับ
ลูกสิบสี่แม่ยี่สิบหกอ่านี่ครับลูกสิบสี่แม่ยี่สิบหกเด้อพี่น้องครับมาเบิ่งกันเอาเนาะครับเนาะครับอ่ะผมให้เบิ่งตัวลูกอีกหน่อยครับผมมันมีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
ตำนี้ครับผม
อ่านี่ครับอ่ะ
กันทุกตำหนิหูจับใบง่ายครับ
ครับ เพิ่นรับประกันตำหนิให้เด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่แหละผู้ใดอยากได้นะครับเอาบัดนี้ตัวนี้จังไหนครับบัดนี้
ตัวนี้เป็นงัวสาวแปดเดือนกว่าครับผม
หัวสาวแปดเดือนกว่า ครับ อันนี้ครับเป็นลูกพ่อใดไซใดตัวนี้
ตัวนี้ลูกสติงเล่ครับผม
ลูกสาวสติงเร เอสเอสสองศูนย์หนึ่งครับอายุแปดเดือนกว่าส่วนสูงก็สิประมาณเท่าไหร่ครับร้อยสามสิบบวกบวกอ่ะ
แปดเดือนกว่า ร้อยร้อยร้อยสามสิบครับ
อ่าประมาณร้อยสามสิบบวกดอกพี่น้องครับ
ร้อยสามสิบนี่แหละพี่
ครับแดงเข้มครับผมพี่น้องครับเอานี่
ได้อยากได้ไปเลี้ยง
ครับอยากจะเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะพี่น้องเด้อลูกคอกน้ำกันบ่
แม่นครับอยู่น้ำกันเลยดิครับพี่
บ่
มันมาน้ำกันเลยครับ
เออเอา
ยกเบิดก็ได้
นี่ครับยกชุดเหมือนนี่ก็ได้
<laughs> ครับ
เอาตัวนี้ว่าเท่าไหร่ก็ครับ
ตัวนี้ไว้ว่าไว้สิบสี่ครับพี่
หมื่นสี่พันบาทหมื่นสี่กับอ่าสี่หมื่น
ครับ ครับ
เอาหาหมื่นโพพี่น้อง ครับยกชุดเด้อพี่น้องเด้อขันผู้ใดอยากยกเนาะ
ตำนี้ให้ครับ
ครับประกันตำหนิประกันหู้เชื่อง
หู้ประกันหู้ว่าประกันกินยาดีว่า
<laughs> เออครับผมแล้วก็เอาไปรุ่นซีเด้อพี่น้องเด้อสามรุ่นซีเด้อนี่ครับชุดนี้อ่ะผู้
สามรุ่นสี่ครับผม
อ่ะผู้ใดอยากได้ก็ลองคุยกันเบิ้งครับผมหรือมักตัวใดราคาแยกเพิ่นก็มีให้
ครับ
ครับราคาเอ้ยครับคู่นี้ก็แยกคือกันว่าสั่นพี่น้องเอานี่ครับไทยหย่อนๆต้นๆทุกตัวเอาฝากเบอร์ให้นะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกห้าสาม
หกห้าสาม
หกเจ็ดหนึ่งห้า
หกเจ็ดหนึ่งห้าครับ
หอยมีง่วงงามครับผม
อ่าพอมีเนาะครับผมเราไปใส่ระบบมือนี้ครับ
ไปใส่หรือบุครับ
เออเดี๋ยวควักขากันไวๆอยู่
<laughs> ไปหาซื้อมา
<laughs> เอามันๆครับมันๆครับ
ครับพี่
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ใช่ผมในตัวนั้น
ตัวใด เอามามาเหมือนกันบ่
บอกผมซื้อไหม
เอาเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ครับอ่ามาเบิ่ง ชุดนี้ครับผมพี่น้องครับอันนี้เป็นรายละเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวผมท้าถามเบิ่งครับอันนี้แบบไหนครับรายละเอียดเพิ่น
เป็นสาวทองแรกครับพี่
สาวทองแรก
หยักไงเลย
ครับอ่านี่ครับโค้งสั่งบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อออก
เบียดเบียดร้อยหกสิบ
อ่านี่ครับ อ่าส่วนสูงเบียดเบียดร้อยหกสิบครับ
สาวทองแรกครับ
อ่าเพิ่นจังไหนครับรายละเอียดเพิ่น
ตัวนี้ทอง เค เอฟ สามหนึ่งสี่เข่าสามเดือนครับผม
เค เอฟ สามหนึ่งจะเข้าสามเดือนตัวทองไป
ตรวจทองเรียบร้อยครับ
อันนี้ตัวทองเราเรียบร้อยเนาะ
มีคลิปตรวจทองประกันทองประกันตำหนิทุกแนวครับผม
ครับ อ่า ครับมีคลิปตัวทองให้เด้อพี่น้องเด้อประกันทองประกันตำหนิครับโตแม่เพิ่นเป็นเป็นสายไหนรู้บ่
ตัวนี้ <laughs> บ่ฮู้ครับพี่
บ่บ่มีประวัติมาเนาะ
บ่มีประวัติครับ
ครับตา
ทอง เค เอฟ สามหนึ่ง
อ่าตาโตในทองนี่คือ เค เอฟ สามหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อครับผม
ไงพี่มาตะฟังตูอยู่
ครับ อืม เอานี่ครับผมพาเบิ่ง
มาตะสี่สองปี
นั่นนี่นึง อันนี้เพิ่นยืนในห่มเด้อพี่น้องครับผมกะจริงๆเราสีกระแดงดีดอกครับผมเอากีบหูดำโค้งสางหน้าตาครับโค้งสางใหญ่เฟรมใหญ่ครับหนาหนาล้นๆเลยพี่น้องครับนี่เอาครับเบียดร้อยหกสิบได้เนาะครับร้อยหกสิบเทื่อนเหมือนเลยบุญนี่พี่น้อง
ครับเนี่ยบ่หลุดร้อยหกสิบแล้วครับ
ครับเออถ่ายเพิ่นครับผมพี่น้องตัวนี้
แข้งขาไง
ครับนี่โค้งสางผมให้เบิ้งสีสองฟังนะครับเด้อ ครับนี่ครับ
สีแดงดีแต่บ่ได้อยู่ในออกแดด
เอา ตาม อ่านี่มันย้อนแสงเนี่ยจังหน่อยแต่พอเห็นอยู่ดอกพี่น้องครับตัวนี้ห้องไว้หลายปานไหนครับบัดนี้ฟังราคาเพิ่นเด้อ สี่หมื่นเก้าพันบาทพี่น้องครับสี่หมื่นเก้าพันนะครับเด้อเป็นแม่สาวทองแรกประกันทองประกันตำหนิเนาะ
ครับหูจับ
ครับโค้งสร้างใหญ่ครับผมพี่น้องผู้ใดหาอยู่ก็ลองมาคุยกันเอานะครับเนาะอันนี้เบอร์เดียวกันเลยบ่หรือจังได
เบอร์เดียวกันครับพี่
อ่าติดต่อเบอร์เดียวกันนะพี่น้องกับที่อ่าเมื่อกี้นะครับเนาะหรือย้ำเบอร์อีกรอบนะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าสาม
หกห้าสาม
หกเจ็ดหนึ่งห้าครับผม
หกเจ็ดหนึ่งห้าครับติดต่อพอมีเด้อพี่น้องครับผมอ่ะนี่แหละ
ผมมีง่วงงามครับ ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงง่ายๆครับสาวทองแรกยังสิใหญ่ไปอีกอยู่ครับ
ครับ เออครับ
สูงร้อยหกสิบแล้วครับเบิ้งครับ
นี่พี่น้อง ซัว อ่ามันทองแก่อีกจังน้อยเนาะครับเนาะเออ
โอ้ยลูกสองเต็มง่วนี่ร้อยหกสิบห้าบ่อยู่ครับใหญ่
ครับ นี่ครับมันสิเพออกไปอีกพี่น้องครับผมโตต้นโตเนื้อหนังเพิ่นสิได้พี่
เบิ้งกับหูสัตว์บ่เลยปาก
ครับนี่เอาครับโค้งสร้างใหญ่ครับอ่ะมันมันนะครับเด้อ
งามครับ ครับ
ครับผมครับครับครับนี่พี่น้องครับ อ่าครับเดี๋ยวพามาเบิ่งชุดนี่นะพี่น้องครับปิดท้ายให้ นะครับ เอาเหมือน เหมือนไปนอทางพี่ครับผม ชุดนี้ของผู้ใดพอ
ตรงนั้น
เอา อันนี้พอพงเหมือนไปพอพง เหลือตัวใด
ตัวนี่
เหลือตัวใดเนี้ยครับ
นี่นี่อีนี่อีทอง
มา
เจ็ดเดือนแม่นี่
แม่ไหน
แม่นี่แม่นี่
แม่นี่บ่ มาล้ำสู่ฟังนะครับสิพาล้ำมาเนี่ยเอา ครับท้องกับช็อกโกแลต
แม่นครับ
ครับเจ็ดเดือนแล้ว
ตรวจเรียบร้อยครับ
ตัวท้องเราเรียบร้อยเนาะ ครับ อ่าส้นสูงกับประมาณร้อยสี่สิบบวกพี่น้องครับผมแม่นี่ครับเป็นสาวท้องแรกบ่ถึงไหน
ลูกที่สองเด้ตัวนี้
โอ้ลูกที่สองในท้อง ครับนี่ครับลูกที่สองในท้องครับพี่น้องครับแม่นี่ครับท้องแล้วตัวท้องเราเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อครับหางเป็นภูมิเป็นพัวดีดีครับผมพี่น้องครับ
เงาดีปวด
ครับถ่ายลามนะครับเด้ออ่านี่ครับเบิ่งเอาครับโค้งสร้างเพิ่นครับหัวโล้นนี่ครับอ่าอีพอเปิดไว้หลายไปไหนครับตัวนี้
เปิดไปเช่าสี่ห้าร้อยครับ
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทพี่น้องครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยอ่ะผู้ใดหาอยู่กับมาคุยกันเบิ้ง นะครับ นี่ บ่มีตำบ่มีตำหนิอย่างเนาะ นี่ครับ เอา ครับ ตัวไหนอีกครับตัวนี้บ่
นี่ละครบหนึ่งอันนี้
อ่ะอันนี้แม่ลูก
ครับ
ครับ
ตัวเขาตัวนั้น
ลูกคือตัวนี้เนาะ
อันนั้นคือสองในสามแม่นั่นท้องแล้ว
ครับอันนี้ลูกผู้หนาเลยพี่น้องครับผม เป็นเป็นลูกพ่อไหนลูกพ่อพ่อนี่
พ่อกับพ่อหูเพื่อน
บ่ลูกตัวหนาใหญ่ตันเด้อพี่น้องครับผมเอาผู้ใดอยากจะได้พอคุ้มฝูงมาเอาครับเป็นลูกที่ไหนเพิ่น
ลูกแรกครับ
ง้อลูกแรกครับแม่ก็สิประมาณร้อยสี่สิบห้านะจะได้พี่น้องครับผมเอา ครับคู่นี้ครับแม่ท้องว่างเนาะ
ท้องว่างตัวนี้
ครับแม่ท้องว่างพี่น้องครับแม่ลูกลูกตัวผู้ลูกนี่หนาครับนี่ครับเอาเข้มใหญ่เลยล่ะคู่นี้พอว่าเท่าไหร่
คู่นี้เปิดไว้เศร้าเก่าครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องครับสองหมื่นเก้าอ่านี่เด้อครับเด้อแข้งขาหนาหนาใหญ่ๆนี่ตัว ลูกเพิ่นพี่น้องครับสองหมื่นเก้าเบิ่งตัวแม่
คมนั่นสองสองหมื่นห้าคมนั่น
ครับนี่
สี่สองได้สามแม่น
ครับ คู่นั่นบ่
แม่นครับ
สองในสาม
ครับ
ครับลูกจักเดือนแล้วพอ
ลูกก็สิบเจ็ดเดือนเหลือเดือน
แม่แม่ท้องแล้ว
แม่ท้องแล้ว
ท้องจักเดือนป่ะเนี่ย
สามครับ
สามเดือนครับผมนี่ครับอันนี้สองได้สามตัวท้องแล้วเนาะ
ตรวจแล้ว
ตัวท้องแล้วครับพี่น้องครับสองได้สามเนื้อคู่นี่ครับผม อ่านี่ครับ อ่ะเบิ่งเอาครับแม่ก็จะประมาณร้อยสามสิบห้าร้อยสี่สิบบวกลบเหรอพี่น้องไป นี่ครับเบิ่งตัวลูกตัวแม่ครับสองเอาไปอ่านี่ครับสองได้สามนะครับเนาะคู่นี้ครับผู้ใดหานะครับอยากจะได้ครับอ่าต้นตัวดีๆครับ เอานี่ครับ ไทยโยนต้นดีครับครับพี่น้องครับผม ครับนี่ เอานี่ครับ เอาย้ำย้ำราคาให้อีกนะพอเท่าไหร่ก่อนคู่นี่
คู่นั้นเศร้าหาครับ
สองหมื่นห้าเนาะ
แม่นครับ
ครับนี่ครับสองหมื่นห้าเด้อพี่น้องเด้อครับสองหมื่นห้าพันบาท อ่ะนี่ครับมาคุยกันเอาครับ มีแค่นี้เนาะ
มีแค่นี้ครับ
ครับผมเอาฝากเบอร์นะพอ
ศูนย์
บ่ต้องบ่ต้องตื่นเต้นบ่ต้องตื่นเต้นครับบ่ต้องตื่นเต้น
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามห้าหนึ่งหก
สามห้าหนึ่งหก
แปดสี่สี่ครับ
แปดสี่สี่ครับอ่ะติดต่อจากอ่าพอพงจากเปยหน่อยพี่น้องครับผมเอา
ครับผมครับครับ
นี่ครับอ่ะติดต่อเพิ่นใดได้อพี่น้องรายละเอียดใดแต่ละโตคู่ใดผมถามให้บ่ชัดเจนอยากจะเบิ่งเพิ่มเติมครับก็สามารถที่จะติดต่อพูดคุยสอบถามกับเจ้าของเพิ่นในอีกทีหนึ่งนะพี่น้องครับงัวทุกโตครับอ่าอยู่ในสนามนะครับเนาะผมถ่ายจริงนะครับภาพจริงเสียงจริงนะพี่น้องเด้อครับผมส่วนในเรื่องของรายละเอียดนะครับเนาะให้พี่น้องนะครับอยากจะได้อยากจะรู้ข้อมูลตรงไหนนะครับให้ลองถามกันนะครับคุยกันเบิ่งกับเจ้าของเพิ่นอีกทีหนึ่งนะครับอ่าเพราะว่างัวทุกตัวนะครับอันนี้บ่แม่นของเบ้าหลุดเนาะพี่น้องเนาะผมเป็นช่องซื้อนะครับเห็นคอมเมนต์กันมาหลายครับผมเราก็ทักผมมาหลายเนาะผมบางเทื่อผมตอบบ่ทันนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยครับผมเพราะว่ามันหลายเหลือเกินอีหลีครับบางคอมเมนต์ผมก็ตอบให้บางอ่าที่ทักมาในแชทก็ตามเนาะพี่น้องเนาะครับผมอันนี้บางเทื่อผมก็บ่ได้เข้าไปอ่านได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันหลายมันดันกันดันกันพี่น้องครับผมบางเทื่อตอบไปแล้วปุ๊บมันก็มีการนั่นน้ำน้ำแน่ปิดกั้นน้ำแน่สิผมก็ตอบให้บ่ทันนะครับเนาะครับอาจจะซาจะจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับส่วนงัวนะครับอยู่นี่ครับตัวใดนะครับ
ครับ
อ่าพี่น้องมักนะครับฝ่าวโทรฝ่าวคุยเด้อพี่น้องเด้อครับผมโทรถามกันเบิงคุยกันให้ละเอียดครับก่อนทำการตกลงกันซื้อขายพี่น้องครับมันจะได้บ่มีปัญหานะครับเนาะครับสำหรับมื้อนี้ครับคลิปนี้ อี พี นี้ครับผมเบ้าหลุดกะจะหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อนพี่น้องติดตามกันต่อไปในคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้กะสวัสดีครับ